สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฮาร์ท สุทธิพงศ์โพสต์ทิ้งบอมเดือดนายกฟ้องประชาชนหลังถูกแจ้งจับม หนึ่งหนึ่งสอง จากกรณีเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมฮาร์ท สุทธิพงศ์ ทัดพิทักษ์กุลนักร้องชื่อดังถูกนายสนธิยาสวัสดีที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรเข้าแจ้งความกับตำรวจบกปอทให้ดำเนินคดีตามความผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สอง วงเล็บ สาม และวงเล็บ ห้า ต่อมาวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกสิบสี่ นายอภิวัฒน์ขันทองกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและทนายความของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรวบรวมหลักฐานมาร้องทุกข์กล่าวโทษเอาผิดฮาร์ท สุทธิพงศ์ในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และเอาผิดพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หลังมีการโพสต์ข้อความหลายครั้งที่ค่อนข้างหมิ่นเหม่อาทิยาเจ้านายขายไม่ออกสต็อกไม่เคลื่อนที่เลี้ยวล้อต้องออกมาช่วยเรื่องการตลาดผมไปก๊อปคนอื่นเข้ามาอีกทีพร้อมติดแฮชแท็กว่าผูกขาดวัคซีนนี่ถ้าไม่เหี้ยมจริงทำไม่ได้นะล่าสุดฮาร์ท สุทธิพงศ์ได้เคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวสุทธิพงศ์ฮาร์ท ทัดพิทักษ์กุลอีกครั้งโดยมีการโพสต์ข้อความว่าเจ้าข้าเอ๋ยนายกฟ้องประชาชนทั้งนี้ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ